ชิมชิม
อันนี้ขายยังไงโลเท่าไหร่ครับ
ลูกสาวเออเป็นลูกขายเป็นลูกจ้ะ
ขายเป็นลูก
ใช
อื่ ม
สี่ลูกร้อยนะคะอืมอร่อยกรอบมาก
สี่ลูกหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อ่าขออนุญาตนะครับ
จ้ะเชิญค่ะ
นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมพาเดินมาดู แม่น้ำท่าจีนนิดนึงนะครับโอ้โหวันนี้น้ำขึ้นสูงนะครับพี่น้องครับผม นี่ฮะ ร้านนี้เป็นร้าน แพท่าจีนนะเขามี ขาหมูทอดนะครับผมนี่เลยนะโอ้ขายใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เป็ดพะโล้แล้วก็มีราคามีหลายไซส์หลายขนาดนะครับแล้วก็เขามีแบบเป็นครึ่งตัวก็มีนะครับอืม เนาะ
อันนี้อบเรียบร้อยค่ะ
อบเรียบร้อยแล้วนะครับ
รับมาค่ะไม่ได้ทำขาย
อืมครับผม
รับมาอ่ะพี่ต้องชิมด้วยนะคะ
กินกับอันนี้เขาเป็นน้ำพริกอะไรครับตัวเนี้ย
น้ำพริกกุ้งสดค่ะ
น้ำพริกกุ้งสดนะครับ
ค่ะชิมได้ทุกร้านเลยค่ะ
อืม อืมอร่อยครับอร่อย
ครับ
ลูกชิ้นหมูนะครับผม
ใช่ครับ น้ำจิ้มสูตรร้อยคุณยายร้อยสามปี อายุร้อยสามปีทำ
ร้อยสามปีนะครับน้ำจิ้มตัวนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหขอเบิ้ลได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยลูก
นี่แบบนี้เลยนะ
เอาเลยครับ ตามสบายเลยลูก
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็ เป็นอำเภอสามพรานนะฮะก็จะพาทุกคนนะครับไปเดินนะฮะเป็นตลาดต้องชมนะครับผมตลาดน้ำวัดดอนหวายนะฮะตลาดที่นี่จะเปิด ทุกวันนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับด้านในนะครับวันนี้ผมมาเป็นวัน ธรรมดานะครับเป็นวันจันทร์นะฮะรู้สึกว่าจะคึกคักอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ที่วัดไร่ขิงเขาจะมีงานนะวันที่สี่ถึงวันที่สิบสองนะครับ โซนบริเวณที่ผมเดินเข้ามาก็จะเป็นทางวัดนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพวก ผลไม้นะ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับแต่ว่าก็ยังคึกคักนะครับ ครับสวัสดีครับ ตลาดที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ
ยายทานอร่อยลูกกรอบช่วยยายซื้อสักถุงดิ
อ่า ครับผมเดี๋ยวผมเดินก่อนนะครับเดี๋ยวนะ
อ่ะ เดี๋ยวเดินเที่ยวกันแล้วมาซื้อยายแล้วลูกนะ
ครับผมย้ายขายอะไรบ้างครับ
เนี่ยขายถั่วขายกล้วย
ครับผมขายยังไงเอ่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทสามสิบบาทเนาะนะครับ
ไอ้นี่สามสิบบาท
นี่นะฮะ
กล้วยอบกรอบอร่อยลูกหวานมัน
ครับผม ที่นี่เขาจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ทุกวันคนหมดเมื่อไหร่เลิกกัน
ทุกวันเลยนะ ถ้าคนหมดก็เลิกขายนะครับโอเคขอบคุณนะครับผม
ใช่ ทุ่มสองทุ่มถ้าคนอยู่ถึงเขาก็อยู่ถึง
ครับประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปเดินดูนะครับบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศนะครับผมวัน จันทร์นะครับวันนี้นะอ่าเป็น นี่ฮะส่วนนี้ก็จะเป็นพวกขายของแห้งขายผลไม้นะครับผมสินค้าโอท็อปนะครับเป็นตลาดต้องชมที่เปิดทุกวันนะฮะ แหล่ง ท่องเที่ยวยอดนิยมของ อ่าจังหวัดนครปฐมแล้วก็ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับผมพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับ ใครที่เคยมาเดินตลาดที่นี่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนี่ฮะ เป็นสมุนไพรนะครับ โอ้ทุเรียนนะครับนี่นะฮะ ภูที่สวยงามๆนะครับ
สามใบร้อยค่ะทับทิม
ก็ ครับผม ทับทิมนะครับสามลูกร้อยบาทนะครับ นี่ ครับผมโอ้มีผลไม้นะครับ แอปเปิลเขียวนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็น ส้มนะสายน้ำผึ้งนะครับอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแม่ค้าคนสวย
องุ่นไหมครับ
นี่อันนี้โอ้
ทับทิมชิมได้ครับ
เดี๋ยวต้อง อันนี้ไซมัสคัตนะครับผม
อ่าฮะ
อันนี้สองร้อยบาทนะ
อ่าฮะร้อยสี่สิบก็ม
ครับ ร้อยีสี่สิบก็มีนะครับด้านล่างนะครับ
คิดไปร้อยสามสิบ
ครับผม เป็นเป็นแบบคล้ายๆกับองุ่นไหมครับ
อะไรเอ่ย
คล้ายๆเป็นคล้ายๆกับองุ่นไหมตัวนี้
เป็นองุ่นแล้วค่ะ
เป็นองุ่นเนาะแต่ว่าเป็นองุ่น
องุ่นพันธุ์ไซมัส
พันธุ์นี่คือชื่อ
ไซมัสคัส
ชื่อพันธุ์เขาเนาะ
ใช่ใช่
ครับผม นี่ฮะ
ชิมไหมคะชิมไหมเผื่อจะถูกใจ ลองได้
<laughs> อันนี้ขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามใบร้อยอ่ะ
อ่าครับผมอ่าอ่าแม่ค้าแม่ค้าน่ารักให้เราชิมดูนะครับ
อาตากล้องชิม แบมือค่ะแบมือ
อืม
อร่อยอร่อย
นี่ครับ
หวานเย็นชื่นใจ
ทับทิมนะฮะ อืม อืมหวานเย็นชื่นใจ
ประโยชน์เยอะ
มีประโยชน์เนาะ ขอบคุณนะครับผม
สามสิบเอ้ยสาม
อืม ชื่อร้านอะไรเอ่ย นะครับ ร้านป๊อปนะ
ค่ะ
ตลาดน้ำดอนหวายนะครับอืม
จ้าทุเรียนจ้าทุเรียนค่ะพี่
ส่วนนี้เขาก็จะมี ทุเรียนขายอยู่นะครับที่นี่นะ
แล้วกันนะจ้า
อืม
พับสดหวานกรอบอร่อยชิมไหมคะพับเกาหลีนะคะสนใจชิมไหมคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวให้ชิมให้ชิม
อันนี้ขายยังไงโลเท่าไหร่ครับ
ลูกสาวเออเป็นลูกขายเป็นลูกจ้ะ
ขายเป็นลูกอื่ม
ใช สี่ลูกร้อยนะคะอืมอร่อยกรอบมาก
สี่ลูกหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อ่าขออนุญาตนะครับ
จ้ะเชิญค่ะ
นี่ครับ
อร่อยจ้ะเป็นพับเกาหลี
อืม
ชิมก็อ่าฮะเพราะ
อืมกรอบๆเนาะ
กรอบดังกลิกเลยเห็นไหม
ลองกินเลยนะครับ
อ่า
<laughs> อ่าชื่อร้านอะไรครับผม
ร้านเน่งผลไม้ค่ะฝากด้วยนะคะ
อืม ครับผม โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆครับผม
อ่าใครมีโอกาสมาดอนหวายก็มาแวะกันนะคะ
นะฮะบรรยากาศนะคนเยอะนะครับวันนี้นะ อืม กรอบครับหวานครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาเดินมาดู อ่าแม่น้ำท่าจีนนิดนึงนะครับโอ้โหวันนี้น้ำขึ้นสูงนะครับพี่น้องครับผม นี่ฮะ เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับแม่น้ำท่าจีนนะอันนี้เขาจะมีแพด้วยนะครับนี่เป็นแพท่าจีนนะก็จะมีพวก กับข้าวขายนะครับอาหารนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น อาหารตามสั่งนะที่เด็ดก็น่าจะเป็นพวกเป็ดพะโล้นะฮะร้านนี้นะแพท่าจีนนะฮะ นี่ครับ นี่ครับขอเซลฟี่กับบรรยากาศที่สวยหน่อยครับผมโอ้โหนะฮะ ถือว่าผมได้มาบ่อยนะฮะที่นี่นะก็ใครที่อยู่ใกล้กรุงเทพก็เดินทางสะดวกสบายก็มาเที่ยวได้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในอีกทีนะครับผม โอ้โหวันนี้คึกคักมากนะคนเยอะมากนะมาเดินนะ ซึ่งผมเคยมาวันปกติก็ไม่เยอะขนาดนี้นะช่วงนี้เขาน่าจะ มีงานด้วยนะครับที่ วัดไร่ขิงก็เลยคนมาเที่ยวเยอะนะครับนี่ นี่ครับร้านนี้เป็นร้าน แพท่าจีนนะเขามี ขาหมูทอดนะครับผมนี่เลยนะโอ้ขายใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราขายยังไงนะครับพี่ สามอันหนึ่งร้อย สามอันหนึ่งร้อยนะโอ้ทอดกันอยู่ ด้านหลังเลยนะฮะ นี่ ร้านนี้เป็นร้านแพท่าจีนนะก็ไปนั่งทานที่ในร้านได้นะครับ นี่เป็น ปลาช่อนโอ้โหตัวใหญ่มากครับทุกคนนะ ปลาช่อนนะครับ นี่ปลาทับทิมนะฮะมีหอยจ้อด้วยนะครับ นี่ฮะ
ค่ะข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีเอาอะไรเป็ดลูก
อันนี้ก็เป็น ปีกขาคอน่าจะเป็น
ห้าสิบบาท
เป็ดนะครับตัวนี้นะถุงละห้าสิบบาทนะครับ
เจนแพ้ค่ะ
ครับผมนี่ต้องสวัสดี
นั่งไหนดีค่ะเชิญค่ะ
คุณแม่ครับผม
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่นี่เจอคุณแม่หลายรอบแล้วนะ
อ่าใช่หนูก็เจอ
<laughs> อันนี้แม่แนะนำผมหน่อยครับเป็ดตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่ร้อยค่ะครึ่งตัวสองร้อยลูก
ครับผมนี่
เป็ดย่างเหลือครึ่งตัวละเป็ดย่างสี่ร้อยเก้าสิบแต่หมดแล้ว
เป็ดย่างหมดแล้วนะ โหวันนี้คนเยอะเนาะแม่เนาะ
ก็พอพอได้อะลูก
เพราะว่าวันนี้เป็นวันวันวันจันทร์นะปกติวันจันทร์คนเยอะแบบนี้ไหมคนน้อยนะ
วันจันทร์ ค่ะ คนน้อย ก็แล้วแต่อีกเนี่ยเพราะว่ากำลังคนซื้อน้อย
อ๋อครับผมช่วงนี้ก็น่าจะต้นเดือนอยู่ แล้วก็ที่วัดไร่ขิงเขาจะมีงานด้วยเนาะ
ก็ยังพอได้ มีงานด้วยเออเออเออ
อาจจะมารอเที่ยววัดไร่ขิงตอนเย็น
เออใช่ใช่
นะครับร้านคุณแม่ก็จะเข้าไปทานในร้านได้เนาะ
อ่า นั่งไหนเลยค่ะดูเข้าไปดูก็ได้ไปถ่ายอะไรก็ได้ลูก
ครับ อืมครับผมที่ร้านจะมีอะไรบ้างครับคุณแม่
มีมีเป็ดย่างมีเป็ดย่างเป็ดพะโล้มีขาหมูมีปลา มีอาหารตามสั่งมีอาหารทะเลมีทุกอย่างเข้าได้หมดเลย
ครับก็สามารถเข้าไปนั่งภายในร้านได้นะไปเดี๋ยวผมพาเดินดูนิดนึงนะด้านในร้านของร้านแพท่าจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับเข้ามาดูนะฮะบรรยากาศนะครับผมภายใน ร้านแพท่าจีนนะฮะก็เป็นบรรยากาศโล่งๆนะฮะลมเย็นสบายแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ก็จะมี น้องๆพนักงานคอยบริการนะครับก็เยอะนะครับ นี่ครับสวัสดีครับผม <laughs> อ่าก็เป็นบรรยากาศนะโอ้เย็นดีนะ วิวที่สวยนะฮะแม่น้ำท่าจีนนะครับผมช่วงนี้น้ำ ไม่ได้ขึ้นสูงนะพอดีนะครับผม นี่นะครับ โอเคก็บรรยากาศนะครับผมผมแพท่าจีนก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเรื่อยๆอีกทีนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูนะครับบรรยากาศนะพาเดินสำรวจดูนะครับวันนี้ น้ำไม่ท่วมนะวันนี้เนาะ <laughs> น้ำขึ้นไหมครับน้ำขึ้นอยู่นะแสดงว่านี่คือมีร่องรอยน้ำน่าจะลดแล้วนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแพรสุวรรณรัตน์นะครับเขามี เป็ดนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็ด เป็ดพะโล้เป็ดย่างนะ แล้วก็จะเป็นหมูสเต๊ะด้วยนะอันนี้เขาขาย
มีห่อหมกปลากายด้วย
ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมี ห่อหมกปลากายนะครับ ตัวนี้ร้อยอ่าหกสิบบาทนะฮะหกสิบบาทนะครับ
ติดต่อได้เลยจ้ะตามสั่งได้
นี่ขาหมูนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม อ่าภายในแพเขาก็สามารถไปนั่งรับประทานอาหารได้ชมวิวนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ครับผมมีเป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ข้าวขาหมู
ค่ะข้าวขาหมูมีเป็นหมูกรอบหมูแดงอะไรพวกมีทุกอย่างจ้ะ
อ่ะไม่ใช่ เป็นหมูกรอบหมูแดงเนาะ ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นร้าน
เป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ย
แพสุวรรณรัตน์นะครับ ครับผมเปิดทุกวันไหมครับที่นี่
ทุกวันเลยจ้ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็แปดโมงนี้คือพร้อมทานได้เลยได้เลยค่ะคือมีของครบ
เริ่มเลย ครับผม ครับ
ถ้าตอนเย็นวันธรรมดาก็จะห้าโมงปิดห้าโมงเสาร์อาทิตย์ก็หกโมง
ครับผมนะฮะเด็ดๆเลยก็โอ้โหอาหารตามสั่งแล้วก็นะฮะเป็ดนะเป็ดพะโล้นะ
เป็ดพะโล้เป็ดย่าง
เป็ดย่างนะครับผมโอ้โหหลากหลายนะครับผมนี่ก็ฝากด้วยนะใครที่มาเที่ยวนะ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับร้านนี้นะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูนะฮะบรรยากาศไปเรื่อยๆนะพี่น้องครับผมวันนี้คนเยอะมากนะครับ อ่าร้านนี้เป็นร้านขนมปังสังขยานมสดนะครับผม นี่สวัสดีครับผมเราขายยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้จะสี่สิบสามกล่องร้อยค่ะ ตัวนี้จะหกสิบสามสองกล่องร้อย
ครับผมนี่เนาะแบบนี้นะครับก็มีป้ายบอกนะครับราคาชัดเจนนะใส่แพ็กเกจใส่กระปุกอย่างดีเลยแล้วก็อันนี้เขาเรียกเป็น
สังขยา
สังขยาเนาะนะครับอันนี้เป็น
ชาไทยใบเตย
ชาไทยใบเตยนะครับอืมเอามีหลายอย่างนะครับ ร้านนี้นะครับพี่น้องครับผม
ค่ะตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวมีไข่ลุงน้ำ
นี่ครับ มีน้ำพริกนะครับผมแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ต้มเนาะนะครับนี่ไปกินกับน้ำพริกน้ำพริกมีหลายอย่างเลยนะครับพี่น้องครับผม นะฮะ
อร่อยครับ
อร่อยนะอันนี้เขาเรียกเป็น
หน่อไม้ต้มใบยะนางครับ
หน่อไม้ต้มใบยะนางเนาะ
ครับผม
ขายถุงเท่าไหร่ครับพี่
มีสามสิบมีห้าสิบมีร้อยนะครับ
อ๋อครับแบบนี้เลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับเรียกว่าเป็น
ทานได้เลยครับ
ของฝากนะ
สองฝากครับ
ครับ แล้วก็เป็นน้ำพริกนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับราคาเริ่มต้นน้ำพริกเราขายกระปุกเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาทครับสามหกร้อยครับ
สามสิบห้าบาทสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะนี่ครับ
อร่อยครับ
ครับผม
ลองชิมดูได้ฮะ
ไอ้แล้วก็ชิมได้นะ
ชิมได้ครับ
<laughs> น้องน้ำพริกนะฮะตลาดดอนหวายนะครับผมร้านนี้เนาะอันนี้เรามีส่งไหมครับ
ครับผม
ก็มีส่งเนาะอ่ะใครที่สนใจเนาะก็โทรมาตามเบอร์ ร้านได้นะครับทุกคนนะนี่นะฮะ ขอบคุณนะครับผม ครับ โอ้ร้านเขาเยอะมากผมคงจะพาดูไม่หมดนะก็ดูบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไปดูเรื่อยๆเนาะ อ่า ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่แนะนำเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะครับร้านนี้เขาจะเป็นถั่วทอดนะฮะดอนหวายนะสูตร บางนาลานะครับผมนี่ครับทอดกันกระทะใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับผมนี่ถั่วทอดนะครับอันนี้เราขายชุดเท่าไหร่ครับตัวนี้
มีสามสิบห้าบาทครับเจ็ดสิบร้อยหนึ่ง
อ๋อนี่ฮะอันนี้สามสิบห้าบาทนะครับอันนี้เจ็ดสิบบาท ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ร้านนี้นะฮะ มีเจ้าเดียวเลยนะครับที่ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับร้านนี้นะ คือทำใหม่ทอดใหม่เลยนะครับแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงนะครับ ครับเป็นบรรยากาศวันนี้วัน คือช่วงต้นเดือนนะคนจะเยอะหน่อยนะครับวันนี้นะ
นิ่มเหนียวอร่อยจ้า
นี่ฮะ สินค้าจะเป็นของฝากนะครับ
หวานนิ่มเหนียวเค็มอร่อยหวานนิ่มเหนียวจ้าฮะ
นี่
หวานนิ่มเหนียวจ้าพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่า
ข้าวโพดเทียมอร่อยพี่หวานนิ่มเหนียวอร่อยเลยจ้า
อืมครับผม
เป็นข้าวโพดเทียมทิพย์จ้าพี่อร่อยจ้า
ข้าวโพดเทียม ทิพย์นะครับผมชิมได้ใช่ไหมครับ
ชิมได้จ้าชิมได้เลยเรามีให้ชิมจ้า
โอเค อันนี้คือชิมได้นะขออนุญาตนะครับ
ได้จ้า หวานนิ่มเหนียวอร่อยจ้าพี่ดูก่อนได้เลยร้อนๆเลยจ้า
อืม ถุงละหกสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะถุงละหกสิบบาทจ้า
นี่ฮะ
นิ่มหวานเหนียวอร่อยจ้า
อืมโอเคอร่อยมากขอบคุณนะครับผม
ชิมได้จ้าชิมได้จ้าพี่อร่อยจ้าหวานนิ่มเหนียวอร่อยจ้า
อืม ปลาสลิดแดดเดียวนะครับ นะ โลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม
ได้เลยจ้าลูกค้า ร้อยเดียวจ้า
อืมร้านนี้เป็นร้าน
ร้อยจ้า
เบเกอรี่นะ
ชิมได้เลยนะคะลูกค้าหยิบชิมได้เลยจ้าสามห่อร้อยเดียวจ้าแวะชิมดูก่อนจ้า
โอ้ <laughs> ขอบคุณครับผม อันนี้กล่องเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเดียวครับลูกค้ามีสามถุงจ้า
อืมนี่เขามีให้ชิมนะครับ
สามถุงร้อยค่ะสองร้อยเราแถมให้ฟรีหนึ่งห่อลูกค้าจ๋าชิมก่อนได้นะคะ
อืม ครับผม
แวะชิมดูได้เลยจ้าด้านหน้าหยิบชิมได้เลยจ้าเข้ามาชิมดูได้ลูกค้าด้านหน้าหยิบชิมได้เลยของร้อยเดียวจ้า
อืมครับนี่ฮะ แต่ละร้านเขาที่นี่นะครับบอกเลยว่าเป็นร้าน เจ้าดังเลยนะก็ หลายร้านคือ ออก รายการออกทีวีออก YouTube ออกเพจนะครับ อืม ร้านนี้เป็นร้านภูมิปัญญาไทยนะครับเป็น ปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มนะฮะสูตรโบราณนะครับผมนี่ครับ น่ากินมากครับ อ่าร้านนี้ก็เป็นร้านแพรสุวรรณรัตน์นะครับ มีเป็ดพะโล้เป็ด ปักกิ่งนะฮะ นี่ครับ มีห่อหมกปลาช่อนนะฮะห่อละ หกสิบบาทนะครับ นี่อันนี้เป็น ขาหมูนะฮะใช้ใหญ่ๆเลยนะครับ
สามแปดสามหก
อันนี้สามแปดสามหกนะฮะ
ใช่ค่ะโทษทีนะคะลืมวางป้าย
ครับผมนี่เป็นคากินะชิ้นละสามสิบบาท
ใช่ค่ะ
นี่ ด้านในก็ ไปนั่งรับประทาน
มีตามสั่ง
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งเนาะนะครับด้านในนะครับ เป็นบรรยากาศ วิวที่สวยริมน้ำเลยนะครับที่ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับผม เนี่ยร้านนี้ก็ฝากด้วยนะครับเป็นร้านแพรสุวรรณรัตน์นะฮะตลาดน้ำดอนหวายนะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราก็เดินไปดูนะฮะ ก็เป็น อัปเดตเลยนะครับล่าสุดเลยนะช่วงนี้นะครับผมเนี่ย เนื้อทอดหมูทอดนะครับ เนื้อแดดเดียวฮะ ฝรั่งแช่บ๊วยดองนะครับ
มันทำไม ไปเขียนอะไรช่างมันอย่างเงี้ย
ก็เขียนว่าช่างเครื่องซักผ้าสิ
ไม่ต้องแข่งที่เสื้อผ้า
อันนี้เขาก็จะมี
ช่างมันไม่ช่างเสื้อผ้าอย่างเดียว
จำหน่ายบัตรเรือนะนี่คือล่องเรือนะครับชมวิวนะครับ นะ
ช่างตู้เย็นก็จะจะห้างเนื้อ
ซื้อของกินกัน
ที่ให้กันช่าง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเขา
คราวที่แล้วที่ผมมาตรงนี้บริเวณตรงที่ผมเดินตรงนี้ก็น้ำจะขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็น่าจะ ทำใหม่ไม่แน่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ ช่วงนี้นะครับผมฝนตกนะแต่ว่าน้ำไม่ขึ้นนะ ก็มาเดินได้นะครับนี่ฮะ ร้านนี้ก็โอ้โหนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำพริกเยอะเลยนะครับผม หน่อไม้ต้มใบยะนางเนาะจะกินกับน้ำพริกโอ้มีกี่อย่างครับเนี่ย
ยี่สิบกว่าอย่าง
ยี่สิบกว่าอย่างราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นสามห้าสามร้อยค่ะ
สามสิบห้า สามอันหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
มีห้าสิบแล้วก็ร้อยค่ะ
ครับผมโอ้มี <laughs> เยอะมากเลยนะฮะตัวไหนจะขายดีสุดครับสำหรับเลยลูกค้านิยม
นิยมก็จะเป็นแมงดาตาแดงป่าแล้วก็ปลาร้าสับปลาร้าบองค่ะ
โอ้โหแสดงว่า
รสชาติจัดจ้าน
รสชาติจัดจ้านนะก็แสดงว่าขายดีทุกอย่าง
ขายดีทุกอย่าง
ครับผม
น้อยก็ไล่ๆลง
ครับก็จะเป็น ของฝากก็ได้เนาะครับผมมาซื้อเป็นของฝากของ
ของฝากของทานเล่น
ของทานเล่นนะครับ คือเอาไปกินกับเนี่ยหน่อไม้
ไม้สดต้มใบยะนาง
สดต้มใบยะนางคืออร่อยมากนะครับทุกคนนะกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะน้ำพริกเขาอร่อย
เอาไปทำแปรรูปอย่างอื่นก็ได้
ครับผมนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านเจริ้วค่ะ
ร้านเจริ้วนะครับผมนี่นะเบอร์โทรนี่คือเราส่งไหมครับตัวนี้
อ่ะ
เราส่งต่างจังหวัดไหม
ส่งค่ะ
ก็มีส่งต่างจังหวัดนะเบอร์โทรนี้นะ
เบอร์เบอร์นี้ค่ะ
อ๋อใครที่สนใจก็โทรมา
add ไลน์มา
add ไลน์มาติดต่อมาได้เนาะ
ใช่
นะครับใครที่ไม่สะดวกมาที่นี่นะครับ
จ้ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่โอ้ยนุ่ยดูครับดูตากล้องนะเพียบเลย <laughs> นี่ร้านด้านหน้าเราก็จะเป็นร้านแพรนายโอนะครับผมเปิดพิสดารนะนี่ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คือลูกค้าเยอะมากนะนี่คือต้มสามหม้อใหญ่นี่คือไม่ทันเลยนะครับทุกคนนะครับ ก็จะมีเป็ดพะโล้แล้วก็มีราคามีหลายไซส์หลายขนาดนะครับแล้วก็ก็มีแบบเป็นครึ่งตัวก็มีนะครับนะฮะนี่คือกล่องละสองร้อยบาทนะครับ
มาก่อนครับเชิญเลยครับทานอะไรกันไหนทานได้เลยครับวันไหนนะครับ
โอ้โหอันนี้เป็นปลาอะไรครับตัวเนี้ย
ปลาแก้วค่ะเป็นปลาทะเลน้ำลึกโอเมก้าเยอะกินแล้ว
ปลาแก้วนะครับอันนี้คือ
คือปลาค่ะ
ครับผมอันนี้เราทอดมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อบเรียบร้อย
อบเรียบร้อยแล้วนะครับ
รับมาค่ะไม่ได้ทำค่ะ
ครับผม
รับมาเอาพี่ต้องชิมด้วยนะคะ
กินกับอันนี้เขาเป็นน้ำพริกอะไรครับตัวนี้
กุ้งสดค่ะ
น้ำพริกกุ้งสดนะครับนี่เนาะแบบนี้เลยนะครับ
แบบนี้เลยอร่อยที่สุดค่ะ
ขอชิมนะครับขออนุญาตนะครับ
ได้พี่คะชิมได้ทุกร้านเลยค่ะ
อืมอืมอร่อยครับอร่อย
อร่อยจริงพี่ทานอะไรมานะแบ่งหนูหน่อยดิ
<laughs>
เคย
กินเล่นไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับผมนี่ฮะรอไหม <laughs> โอเคขอบคุณนะครับผมอร่อยครับอร่อยมากครับ
อร่อยจริงไม่จกตาค่ะ
ครับ อ่ะเมื่อกี้ผมก็ชิมดูปลาแก้วดูก็อร่อยนะครับโอ้นี่นี่ร้านนี้เป็น
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นหมูนะครับผม
ชิมได้ครับ
โอ้โหแน่นท้องแล้วแม่ขอบคุณมากเลยครับ
เอาเอ็นดีกว่าคนหล่อต้องกินเอ็น
ขอบคุณขอบคุณครับผมโอ้น้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มอะไรครับตัวนี้
น้ำจิ้มสูตรร้อยคุณยายร้อยสามปีอายุร้อยสามปี
ร้อยสามปีนะครับน้ำจิ้มตัวนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้โหขอเบิ้ลได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลย
แบบนี้เลยนะ
เอาเลยครับตามสบายเลยลูก
อืมไม่ซื้อไม่ว่าชิมได้เนาะ
ชิมได้ลูกแต่ถ้าซื้อก็ดีใจ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากให้ตากล้องเอาไปซื้อจังเลยตากล้องรูปหล่อสักถุงไม่ลงซื้อโลแถมครึ่งโลไปเลยอ่ะ มาจากเพจอะไรเอ่ย
อืม อร่อยครับ ตลอนถ่ายคลิปครับคุณแม่
ตลอนถ่ายคลิป
ครับผม
โอ้ยน่ารักเดี๋ยวต้องติดตาม
ครับ
ยอดวิวแหวให้เป็นล้านร้อยล้านคนติดตามไม้ทิ้งนี่ลูก
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้านลูกชิ้นหมูเสี่ยคุณลูกอร่อยที่สุด
อืมเสียคุณนะลูกชิ้นหมูนะครับผม
ใช่ครับซื้อหนึ่งโลแถมครึ่งโล
ซื้อหนึ่งโลแถมครึ่งกิโลด้วยนะครับ
ใช่มาจากเพจ
ตลอนถ่ายคลิปครับ
ตลอนถ่ายคลิปโอเค
ครับผม นี่เบอร์โทรร้านนะ
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดสั่งได้ไหมครับเนี่ย
ใช่สั่งได้เลยจ้า
อ่ะเบอร์โทรนี้นะ ศูนย์ แปด สามสอง
ใช่ครับใช่ครับ
แปดสอง เก้าหนึ่ง สี่ สี่ เนาะแล้ว
ใช่ครับ
อืม
อ๋ออาจารย์กลับ
อร่อยมาก
ครับผม
แล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับผม
อาจารย์ไม่
เดินพา
ได้
สนใจ
ทุกคนดูก่อนนะ
เลยครับเดี๋ยวกลับมานะครับ
หนูเลยค่ะ
ครับผม
หนู
ครับ
นะฮะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน
เสียใจ
ครับฝากด้วยนะลูก
ลูกชิ้นหมูอร่อยอร่อยครับหมูแท้ๆเลย
เป็นหมูพริกไทยดำ
อืม
อร่อยที่สุด
ครับผม เยี่ยมครับเยี่ยม
ให้ชิมกันเป็นลูกๆเลยลูก
ซื้อหนึ่งกิโลแถมครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลมาจากเพจ
ขาย ตลอนถ่ายคลิป
โอเค รับทราบ
<laughs> โอเคฮะ
ได้
นี่ครับใครที่มาจากเพจตลอนถ่ายคลิป
ใช่ครับซื้อหนึ่งโลแถมครึ่งโล
เจเจเขาบอกว่าซื้อครึ่งซื้อหนึ่งกิโลแถมครึ่งกิโลเนาะ
ครับผม
นี่สาวสวยขายเลย
ค่ะลูกชุบชาวังค่ะ
นี่อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหม
อ่าฮะ ขออนุญาตให้ชิมได้ไหมคะ
<laughs> อืมอุ้ย
อยากให้ได้รู้รสชาติค่ะ
ขอบคุณมากเกรงใจเกรงใจ
ข้างในจะเป็นถั่วหวานเนาะ
อ่ะเกรงใจเกรงใจอ่ะเกรงใจนี่ขนาดเกรงใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ลูกชุบชาวังค่ะพี่หอมอร่อยค่ะ
นี่เราทำเองเลยเนาะ
ทำเองขายเองค่ะขายทุกวันค่ะตลาดที่นี่เปิดทุกวันขออนุญาตเช็ดชู่ค่ะตะกร้า
ขายทุกวันไหม ขายทุกวันนะ อืม
ตะลอนถ่ายคลิปเดี๋ยวมานะมาดูได้นี้ช่องปิดอยู่ได้หนึ่งเดือนค่ะตู้เย็นธรรมดาอยู่ได้ห้าตู้เย็นล่าวันนี้ค่ะธรรมดาห้าวัน
ครับผมครับครับ โอ้
ชิมก่อนได้นะ
ค่ะ
ครับเกิดได้เป็นเดือนเลยนะ
คะลูกชิ้นอร่อยอร่อยมา
ใช่ค่ะเข้าช่อง
อืม
ลูกเนาะ
ฟิตนะคะอยู่ได้นานจริงค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดครับ
ไม่รับเสียใจ
ค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ลูกวันนี้
ครับผม
เห็นคลิปตอนถ่ายทัวร์แล้วแวะมานะคะซื้อ
เดี๋ยวมานะลูก
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะ
เอาอีกแล้ว <laughs> มาถ้าบอกว่าทำมาจากเพจนี้นะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะโอ้ใจดีมากใจดีมากครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนนะ
ได้ค่ะตลอนถ่ายคลิปแล้วเจอกันนะคะ ฝากร้านลูกชุบชาวังคุณแอดเอ้ยคุณเปิ้ลมาด้วยนะคะพี
ครับผม ครับผมโอเคนะขอบคุณนะครับน้องสาว
่ อ่าโชคดีร่ำรวยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวพี่พี่ขออนุญาตพาทุกคนเดินดูนะครับ
ยินดีบริการค่ะเดี๋ยวค่ะกลับกลับมาซื้อลูกชุบลูกชิ้นกลับไปด้วยนะคะ
อ่ะนี่ครับ ครับผมนี่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักนะครับทุกคนนะ
ฝากร้านด้วยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราก็พาเดินดูนะด้านหน้าเราก็จะเป็น แพ อ่านายหนับนะครับผมเป็ดพะโล้นายหนับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ อืมครับ วันนี้ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเยอะอ๋อวันนี้คือ นายหนับหยุดนะครับวันนี้นะเป็นวันจันทร์นะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่เด็ดนะครับเป็ดพะโล้นะครับ กด น้ำพริกป้าติ๋วนะครับนี่
จ้าร้านน้ำพริกป้าติ๋วค่ะ
โอ้น้ำพริกมีปลาดุกฟู ผัดพริกขิงนะครับ ปลาสลิด ผัดขี้เมานะฮะ นี่ เอามีบริการส่งไปรษณีย์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เบอร์โทรร้านก็เบอร์นี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
มีค่าส่งไหมครับคุณแม่
สี่สิบบาทลูก
กี่บาทนะครับ
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะ ราคาเริ่มต้นสั่งเท่าไหร่ครับถ้าต่างจังหวัด
ร้อยหนึ่งก็ได้ครึ่งโลก็ได้โลได้หมดเลย
ครึ่งกิโลก็ได้
ได้
หนึ่งกิโลก็ได้เนาะ
ได้
ก็มีมีอะไรบ้างครับคุณแม่
มีปลาดุกผัดพริกขิง
นี่เนาะ
สลิดขี้เมา
นี่ครับ
อันนี้นรกตาแดง
อันนี้เป็น
นรกดา
นรกตาแดงนรกแมงดานะครับผม
ถ้าเดือนหน้าเทก็จะมีแล้ว
ครับ
สามอย่าง
ครับผมนี่ฮะก็ ใครที่ไม่สะดวกมาก็ลองโทรสั่งไปเอาไปขายต่อก็ยังได้เนาะนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็เดินไปอีกก็โอ้ย อีกเยอะนะเดี๋ยวผมพามามาดูอีกนิดนึงนะ เป็นขนมบ้าบิ่นนะเห็น คุณคุณแม่เขาทำให้ลูกค้า ยืนรุมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าขายยังไงนะครับ ขนมแป้งจีบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะฮะ แม่ทองอยู่นะชุดละสามสิบบาทนะครับผม นี่ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหลูกค้า
ค่ะ
ยืนรอทำไม่ทันเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเยอะหน่อย
นี่ครับวันนี้วันจันทร์เนาะคนยังมาเดินเยอะนะวันนี้เนาะ
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่มีคนค่ะ
ใช่ไหมฮะช่วงนี้ใกล้จะมีงาน วัดไร่ขิงด้วยว่าคนมารอเที่ยวตอนเย็นนะ
เหรอวัดไร่ขิงแม่ค้าไม่รู้นะเนี่ย
เอาไม่ไม่ค้าไม่รู้หรอครับ
ไม่เคยไปวัดไร่ขิงเลย
อืม เป็นวันจันทร์ที่คนมาเดินเยอะนะแม่ค้าก็ยังบอกว่าอย่างนั้นนะครับปกติผมก็เคยมาวันธรรมดาก็ไม่คนเยอะขนาดนี้นะ เป็นช่วงต้นเดือนด้วยนะครับวันนี้ นะ ตัวนี้เราขายชุดละสามสิบบาทได้กี่อันครับได้กี่ชิ้นครับ
ค่ะ
หกชิ้นนะครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ นี่ลูกค้าเยอะนะครับ ทำไม่ทันเลยทีเดียว ครับ อ่าเดี๋ยวผมก็พาดูนะฮะ บรรยากาศประมาณนี้นะฮะเดินถ้าเดินไปอีกก็ก็อีกน่าจะไปอีกสักร้อยเมตรได้นะครับพี่น้องครับผม นี่โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าบริเวณตรงนี้ก็เดินมาก็ระวังหัวนิดนึงนะเขาจะเอาพื้นยกสูงขึ้นมาเพื่อน้ำ อ่าไม่ขึ้นสูงนะนะครับ นี่ครับผมไป นี่ก็เป็นนะฮะที่ผมพามาเดินดูนะครับผม ตลาดน้ำดอนหวายนะเป็นบรรยากาศวัน จันทร์นะครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็ตลาดที่นี่เขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นเลยนะครับนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดถ่ายคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับ อี พี ต่อไปสวัสดีครับผม